พามาดูทุ่งนาที่เกาหลีครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับ เขาทำอะไรครับ ก็ เขาจะใช้รถ ม้วนเอาฟางนะครับ แล้วก็ใส่ ห่อไว้ขาวๆนะครับ คือ ฟางนะครับ ม้วนม้วนพันไว้นะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่ได้นานครับ ฟางหรือว่าเฟียงนะครับ มันจะมีรถมา เก็บแล้วก็มีรถแบบพันม้วนๆครับ เสียดายไม่ได้มาวันนั้นครับ นี่ขาวๆนี่ เขาก็จะเอาไว้ปลูกผักหรือว่า เอาไว้ให้วัวนะครับ นี่ครับ เอาเอาไปขายนะครับ เขาเก็บทุกอย่างครับ ถ้าบ้านเราก็ จะเผานะครับบางที่ ออกฟางโอ้นก ดูครับ นก นกเป็ดน้ำเปล่าครับ โอ้ แตกตื่นกันเต็มเลยครับ ผมเดินมา เยอะมากครับ เป็นหมื่นหมื่นตัวเลยนะ วิ่งนาข้างหน้าก็มีอีกอยู่ บินขึ้นแล้วครับ บินขึ้นแล้ว อ๋อ มาหากินอะไรกับทุ่งนาเนาะ ครับ โอ้ มีเจ็ดตัวใหญ่ๆเลยครับ อยู่เกาหลีเขาไม่กินกันนะครับ นกเป็ดน้ำครับ เขาอนุรักษ์ไว้ครับ โอ้ สวยมากดูบินเต็มท้องฟ้าเลยครับตอนนี้ เหมือนเรามากวนมันหรือเปล่าเนี่ย ไปดีกว่าครับ ปล่อยมันมากินอาหารต่อ นวัตกรรมการเก็บฟางของเขาเสียดายไม่ได้มาดูตอนรถเก็บนะครับ ทีแรกผมมองไกลๆนึกว่าแต่โอ่งน้ำเอามาไว้อะไรในทุ่งนา ทีแรกเขามันเก็บแล้วอยู่ในวิ่งนา ไปขายครับ ในฟาร์มวัวอะไรเงี้ย อากาศวันนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่ครับ มีแดดครับ แต่ไม่ร้อนครับแดดที่นี่ แล้วก็มีลมแรง เลยทำให้ไม่หนาว เอ้ยไม่ร้อน ที่นี่ไม่ค่อยร้อน ครับ เดินต่อไปเรื่อยๆครับ ก็เจอกองฟางอีกแล้วครับ ม้วนๆไว้อย่างหนาเลย ตรงที่เขาคุมอะไรไว้นั่นคือ เขาปลูกอะไรนะแอปเปิลนะครับแต่เก็บไปหมดแล้ว ไม่มีลูกแล้ว อืม ส่วนนี้ก็จะบ้านนอกอยู่นะครับ ปลูกข้าวปลูกอะไร ปลูกถั่ว แต่เขาไม่เห็นเขาเก็บเอาเนี่ย จนเหี่ยวแล้ว อันนี้ก็ตรงนี้ก็ปลูกมันนะครับมันแก้ว น่าจะเก็บไปแล้ว มันแก้วแล้วก็ต้นใบงา โอ้ลมเย็นมาก แดดออกแต่ลมมาก ไม่รู้สึกร้อนเลยครับรู้สึกหนาวอย่างเดียว นี่ก็ปลูกผัก กะหล่ำหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ทันได้เก็บ เก็บไปแล้วบ้าง ไปขายทีละน้อย ลดลงมาแต่ไหนเนี่ย ต้นอะไรเนี่ยอันนี้ต้นพริกครับ เหลือแต่ต้น พริกเกาหลีไม่ค่อยเผ็ดนะครับไม่ค่อยมีเม็ดมัน แล้วก็เก็บผัก ถ้าใครทำงานเกษตรก็จะได้มาอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ผัก ต้นหอม อะไรนะฟูดฟูด น่าจะเป็นที่เก็บอุปกรณ์การเกษตรของเขานะครับ นี่ก็ปลูกผัก ส่วนมากก็เป็นต้นหอมผักกาดแล้วก็อะไร หัวไชเท้า ผักที่เกาหลีก็ราคาแพงนะครับ รายได้ดีนะครับปลูกผักที่เกาหลี ผักมีราคาแพงกว่าพวกเนื้อพวกหมูพวกไก่นะครับ อ๋อตรงนี้บ้านอยู่บนภูเขาเลยครับ สวยมาก วิวคงดีมากครับ แต่ที่เกาหลีบ้านอยู่บนภูเขานี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่เกาหลี เขาเป็นภูเขานะครับรอบเมืองเลยครับ ทุกพื้นที่ครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นภูเขา พวกโรงงานอะไรก็ตั้งอยู่บนภูเขานะครับ จึงเป็นเรื่องปกติครับที่มีบ้านทำอยู่บนภูเขา สวยมาก วิวคงดีครับ ต้นไม้ ใบไม้ก็เปลี่ยนสียังไม่ร่วงหมดครับยังพอให้เราได้ชมอยู่ ถ้าตอนทุ่งนาเขียวๆเนี่ยน่าจะสวยกว่านี้ เจอเขาเก็บ ไอ้ฟางไว้อีกแล้วครับม้วนไว้ อันนี้เขาใช้รถเก็บนะครับถึงได้มาตรฐานแบบ ม้วนเท่ากันหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้รถพันเอานะครับ มองไกลๆเหมือนคล้ายๆองค์ใหญ่บ้านเราเลยสีขาว นี่เราจะไปไหนกันเนี่ยเดินไปเรื่อยๆครับ ตามป่าตามเขาแถวบ้านนอกนะครับ เขตหัวซองนะครับฮวาซอง โน่นครับบ้านบนภูเขา อันนี้โรงงานครับ ดูคอนเทนเนอร์น่าจะเก็บอุปกรณ์การเกษตรเขาครับ น่าจะไม่มีคนพักแล้วโดยจากสภาพ เหมือนมีคนอยู่เลย วันนี้เราก็จะมาใช้ชีวิต slow life ครับ ชีวิตช้าๆครับเดินไปเรื่อยๆครับ รีวิวให้ดูครับว่า บ้านนอกที่เกาหลีเป็นยังไงนะครับ ก็จะเงียบสงบครับไม่วุ่นวายเหมือนในเมือง โซนนี้น่าจะทำการเกษตรกันเยอะ ดูบ้านครับบ้านอยู่บนเขาครับ เป็นเรื่องปกติครับของคนเกาหลีนะครับ เพราะว่า ทั้งประเทศของเกาหลีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นภูเขานะครับ พวกโรงงานพวกบ้านส่วนมากก็อยู่บนเขา ดูครับโอ้ปลูกผักปลูกอะไรเต็มอยู่ครับแถวนี้ น่าจะเพิ่งเก็บไป อากาศเริ่มหนาวหิมะเริ่มตกแล้วเขาน่าจะไม่ปลูกอะไรแล้วล่ะ อาจจะเก็บเกี่ยวเก็บไว้เอาอะไรคุมไว้นะครับ เงียบสงบ ดูครับลมพัดเย็นมาก โอ้ผิวอ่ะ คุณยายทำอะไรเก็บผักหรือเปล่า เดินไปเดินมาจะหลงหรือเปล่าเนี่ย โอ้บ้านหลังนั้นสวยมาก บรรยากาศคงดีมากครับ เอ้ยเหมือนเหมือนกันเลยคล้ายๆเป็นแบบ อะไรอะเขาเรียกรีสอร์ทหรือเปล่า หรือว่าบ้านจัดสรรหรือเปล่า เราเดินไปเหมือนจะเป็นทางตันแล้วนะครับถอยกลับดีกว่าครับ มันน่าจะเจอทางตันแล้ว รอบที่เทียบเป็นภูเขาหมดเลยครับที่เกาหลี แถวนี้ก็ มีก้อนฟาง อีกแล้วครับ ที่พันไว้ นี่เป็นอะไรเนี่ยคอนโด เต็มทุ่งนาเลยครับ ก้อนฟาง ฟางอัดก้อน